สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับราคาแบตเตอรี่ลิเธียม ราคาลงมาค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ ถึงกับราคาถูกนะครับยังไม่ถึงกับราคาถูก แต่ก็มีคนที่เอาไปใช้เยอะแล้วก็มีปัญหามากมายโอ้โหก็เยอะมากนะครับ การันตีกัน 5 ปี 10 ปี 15 ปีนะใช้ไปถึงปีก็พังมีปัญหานั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นหัวข้อที่เราต้องมาคุยกันนะครับ จริงๆเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันจะมีประมาณ 4-5 หัวข้อนะครับที่เป็นจุดสำคัญในการทำให้แบตเตอรี่มันเสียและเสื่อมไว เพราะฉะนั้นการชาร์จกับการใช้เนี่ยเป็น 2 หัวข้อหลักหัวข้อแรกเลย แต่ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ก่อน นะเรื่องของการชาร์จก่อนนะครับ พูดถึงเรื่องของการชาร์จแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้นะครับ มันจะสืบเนื่องกันแต่ว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของการชาร์จก่อนนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีทุกคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมเนื้อหากันนะครับ โอเค ทีนี้ นะครับ หลังจากที่ผมได้เกริ่นเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมไปแล้วนะ ว่าทำไมมันมีปัญหากันเยอะ จริงๆ ปัจจัยในการที่มันเสื่อมหรือเสียเนี่ย ปัจจัยมันหลากหลายมาก อันนี้ผมจะพูดถึงในกรณีที่แบตมือหนึ่งก่อนนะ มันจะมีกรณีของแบตมือ2อีก ซึ่งแบตมือ2เราใช้วิธีที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ มันจะต้องลดสเปคลงไปอีกนึกออกไหม สมมติผมตั้งมา100ถ้าเป็นแบตมือ2ท่านต้องลดลงไปเลยเหลือ50เหลือ60อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกัน วันนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่า เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมมือหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ใช้มือ2อยู่จะฟังเอาไว้ก็ได้นะ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจพฤติกรรมของแบตเตอรี่นะครับ เรารู้จักแบตเตอรี่มากขึ้น เราก็ใช้งานเขาได้มากขึ้น ไม่มีแบตเตอรี่ตัวไหนดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือตัวเรา นะ เราเป็นผู้ใช้งานเราเข้าใจแค่ไหน เรารู้จักแค่ไหนนั่นแหละครับ คือตัววัดว่า แบตเตอรี่หรือระบบโซลาร์เซลล์ของเรานั้น มันจะอยู่กับเราคุ้มค่าไหม เราใช้เขาได้คุ้มค่าไหมกับการที่เราลงทุนไปแล้ว มันจะอยู่กับเรานานไหม ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้น เพราะเราคือผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ ไปเราเข้าไปดูเนื้อหากันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างแบตเตอรี่เนี่ยเป็น 2 ชนิดนะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตกับ NMC นะ ฟอสเฟตตัวย่อคือจะเป็นตัวนี้นะครับ NMC ก็ตรงตัวเลยจะค่อนข้างง่าย ทีนี้ผมจะพูดถึงฟอสเฟตก่อนนะครับ ฟอสเฟตเนี่ยมีมานานแล้วนะครับ มีมาก่อน NMC แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ย อันนี้ค่าที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย อันนี้คือค่าปกติทั่วๆไป ส่วนแบตเตอรี่ตัวไหนที่อาจจะมีค่าเกินนี้หรือมีความเลิศหรู perfect มากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นี่คือมี2แบบนะ แล้วแต่คือมันเป็นแบตเตอรี่ชนิดใหม่จริงๆที่เขาพัฒนาออกมาแล้ว กับแล้วแต่อีกอันนึงคือ มันเป็นแบตเตอรี่ชนิดเดิมแต่เขียนสเปคให้มันเหนือกว่าคู่แข่งเพื่อที่จะขายออกได้เร็ว ก็ต้องไปวัดกันเอาเองนะครับว่า อันไหนน่าเชื่อถือกว่ากันนะ อันนี้ผมเขียนสเปคที่มันทั่วๆไปนะครับ โดยปกติแล้วกัน ผมเขียนเป็นสเปคปกติแล้วกัน แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตในกระแสชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 50% นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนิดนึงว่า ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ 100 แอมป์เท่ากัน มันจะคิดง่ายนะ ถ้ามาฟังวิดีโอผมเนี่ยหรือผมสอนเนี่ยตัดเรื่องสูตรคำนวณทิ้งไปก่อน นะ เพราะผมไม่อยากสอนตามสูตร เพราะว่าถ้าตามสูตรมันจะคำนวณยากแล้วมันปวดหัวต้องมานั่งคิดกดเครื่องคิดเลขใส่กระดาษวุ่นวายนะครับปวดหัว เรานึกภาพอย่างนี้นะครับนึกภาพว่า แบตเตอรี่เนี่ยทั้งฟอสเฟตและก็ NMC เนี่ยมันคือ 100 แอมป์เท่ากัน แรงดันไม่ต้องสนใจแรงดันตัดทิ้งไปก่อน เอาแอมป์มาคุยกันก่อนนะตอนนี้นะ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยกระแสชาร์จสูงสุด 50% นั่นหมายความว่ามันชาร์จได้เท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งใช่ไหมครึ่งหนึ่งก็คือ50 แอมป์ discharge สูงสุดได้ 80% ก็คือ 80 แอมป์ ความจุใช้ได้สูงสุด 80% ก็คือ 80 แอมป์เช่นเดียวกัน ทีนี้หลายคนจะค่อนข้างสงสัยว่า กระแส discharge สูงสุดข้อที่2เนี่ยกับความจุใช้ได้สูงสุดเนี่ย มันต่างกันยังไงทำไม มันถึงไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเรามีเงิน100 บาท นะ การชาร์จเนี่ย ถ้าเราจะเก็บเงินจากใครคนหนึ่งสมมตินะเป็นการชาร์จเนาะเราเก็บเงินจากเขาเนาะคนคนนั้นจะให้เงินเราได้ทีละ50 บาทก็คือ 50% ใช่ไหมก็คือ50 บาท แต่เวลาเราใช้เนี่ยนะครับเวลาเราใช้เนี่ยเราสามารถใช้เงินได้ทันทีคือแค่80 บาทเท่านั้นนะ คือใช้ได้ทันทีเลยคือจ่ายปุ๊บไปเลย80 บาทเราไม่ต้องมาจ่ายทีละ10 บาท20 บาท30 บาทไม่ต้องเราจ่ายทีเดียวไปเลย80 บาท ส่วนความจุที่ใช้ได้สูงสุดนั่นหมายความว่า คุณมีเงิน100คุณใช้ได้แค่80 บาทนะอีก20 บาทคุณต้องเก็บเอาไว้ห้ามใช้เด็ดขาด ประมาณนี้นะครับ ทีนี้รอบของการใช้งานจะสังเกตว่าฟอสเฟตสมัยนี้รอบการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับก็คือ 6,000 ถึง 10,000 รอบเลยนะ หนึ่งรอบคิดยังไงเดี๋ยวผมยกตัวอย่างคร่าวๆไม่ลงลึกนะ1รอบนะครับก็คือการชาร์จเต็ม1ครั้ง แล้วก็ใช้หมด1ครั้ง เขานับเป็น1รอบ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราชาร์จเต็ม1ครั้งแต่เราใช้เนี่ยเราใช้ไปแค่ครึ่งเดียวใช้ไม่หมด นะแล้วเราก็เก็บอีกครึ่งนึงไว้ใช้พรุ่งนี้อันเนี้ยถึงจะนับเป็น1รอบ แต่เวลาคำนวณเนี่ยถ้าจะให้ง่ายนะครับถ้าจะให้ง่าย เราคำนวณไปว่าวันละ1รอบ อันนี้คือคำนวณง่ายๆเนาะวันละ1รอบก็คิดง่ายๆสมมติ 6,000 รอบใช่ไหมก็เอา365 วันไปหารนะครับไปหารเจ้าตัว 6,000 นี้เราก็จะได้จำนวนปีขึ้นมาแต่มีรายละเอียดอื่นๆอีกนะอันนี้ผมแค่พูดคร่าวๆให้ฟังนะบางคนสงสัยว่ารอบการใช้งานคืออะไรมานับยังไงวะมันก็คือไซเคิลนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูฝั่งเจ้า NMC บ้าง นะครับรู้เจ้าฝั่ง NMC บ้าง กระแสชาร์จสูงสุดเนี่ยก็ 100% 100% ผมลืมอีกเรื่องหนึ่งนะ ภาษาในแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเขาจะนับกันเป็น C นะ ถ้า 100% เนี่ยเขานับเป็น 1C ถ้า 50% เนี่ยเขานับเป็น 0.5C อันนี้ภาษาแบตเตอรี่นะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือบางคนอาจจะเข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับแต่มันคืออันเดียวกันนะแต่ส่วนใหญ่แบตเตอรี่เขาจะเขียน 1C 2C 0.5C ชาร์จได้ไม่เกิน 0.5C อะไรประมาณนี้นะ นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าใช้เป็นเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมองง่ายกว่านั่นเอง กระแสที่ชาร์จสูงสุดก็คือ 100% นั่นหมายความว่า เราสามารถจ่ายไฟออกในทันทีเนี่ย ได้เต็มเลยเต็ม max เลย แล้วก็ความจุใช้ได้สูงสุดคือ 90% 90% นะก็คือเนี่ยความจุสูงสุดที่มันจะใช้ได้แล้วเรามีเงิน100บาทเราใช้ไอเนี่ยได้แค่90บาทอีก10บาทต้องเก็บไว้ ถึงแม้นะครับถึงแม้เราจะสามารถจ่ายเงิน100บาทได้ในทันที แต่เราก็ทำไม่ได้เพราะเราต้องเก็บไว้อีก10บาท นะเพราะมันใช้ได้แค่ 90% ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย การชาร์จและการใช้เนี่ย ของแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะคิดเป็นชั่วโมงนะคิดเป็นชั่วโมง อย่างเช่นถ้าตัวนี้แบต100แอมป์ตามที่เรายกตัวอย่างเอาไว้ NMC ถ้าเราใช้กระแสชาร์จวิ่งเข้าไป 100% ก็คือ100แอมป์ไปเลยปื๊ดเข้าไปเนี่ย ประมาณ1ชั่วโมงเขาก็จะเต็ม แต่ถ้าเป็นฟอสเฟตมันได้สูงสุดคือ 50% นั่นหมายความว่า100แอมป์เนี่ยเราต้องแบ่งชาร์จ2ครั้งก็คือเป็น2ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้คือวิธีคิดง่ายๆแต่แน่นอนนะครับ เจ้าตัวนี้มันใช้ได้แค่ 80% ถ้า 50% 2 ครั้งมันก็เกินถูกไหมมันก็ไม่ได้นั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นประมาณสัก 50% ชั่วโมงนึงแล้วก็อีก 30% อีกไม่ถึง1ชั่วโมงอันนี้ก็เหมือนกัน ชาร์จ1ชั่วโมงจะไม่เต็ม 100% แต่เราใช้ไปแค่90มันก็เต็ม 100% โดยที่ไม่ต้องถึง1ชั่วโมง ประมาณนี้นะก็ไม่อยากเสียเวลากับตรงนี้เยอะนะครับแต่พยายามจะอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายนะ รอบการใช้งานของ NMC แน่นอนแหละครับมันชาร์จเยอะใช้เยอะ มันก็จะ ลดลงนะครับรอบลดลงประมาณ 3,000 ถึง 6,000 รอบ ก็ยังไม่มีเกินนี้นะสำหรับ NMC นะครับ เต็มที่คือ 6,000 รอบซึ่งปกติเลยนะแบต NMC พื้นฐานก็คือได้แค่ 3,000 รอบนะ 6,000 รอบเนี่ยคือน่าจะเป็นแบตรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะ 6,000 รอบรุ่นปกตินะรุ่นปกติก็คือ 3,000 รอบเท่านั้น การใช้แบต NMC เหมือนเราขับรถเร็วๆ ปื๊ดป๊าดปู๊ดป๊าดแซงซ้ายแซงขวาขับเร็วประมาณนั้น แต่ NMC ไอ้แต่ไอ้ฟอสเฟตเนี่ยเหมือนเราขับไปเรื่อยๆขับไปเนิบๆแต่จุดหมายปลายทางเหมือนกันนะ แต่อันนี้อาจจะถึงเร็วกว่าเพราะว่าใช้ไฟได้เยอะไงปุ๊ดป๊าดปุ๊ดป๊าดใช้ไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้รวดเร็วสับช่องได้ไวก็เรียกว่าสับช่องซ้ายขวาซ้ายขวาได้ไวอันนี้เราจะขับช้าหน่อยเวลาจะแซงซ้ายแซงขวาก็อาจจะมีจังหวะแซงนิดนึงเงี้ยต้องทิ้งระยะห่างประมาณนั้นแหละ ลงคร่าวๆวันนี้นะ ทีนี้เรามาดู pattern ของการใช้ ระบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ระบบชาร์จแบตเตอรี่ ผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ เป็น charger ที่คุมกระแสไม่ได้เป็น charger ทั่วๆไปเลยจะเป็น PWM MPPT นะครับ เอาที่มันคุมกระแสไม่ได้นะปรับโวลต์ได้อย่างเดียวนะครับปรับโวลต์ได้อย่างเดียว ผมยกตัวอย่างเป็นแผง550วัตต์เนี่ย4แผง ซึ่งถามว่าทำไมต้องยกตัวอย่างเป็น 550 วัตต์ ปัจจุบันนี้นะครับแผง 550 วัตต์มันเป็นแผงที่มีราคาถูก และหาซื้อได้ทั่วไป ซึ่งราคามันอาจจะถูกกว่าแผง 400 วัตต์ ยุคก่อนซะด้วยซ้ำ ก็แล้วผมก็เลยยกตัวอย่างเป็น 550 วัตต์ และส่วนใหญ่ก็จะติดกัน 4 แผง นะ2ถึง4แผง คือระบบเล็กๆนะ ระบบไม่ใหญ่ เต็มที่คือ 4 แผง ส่วนระบบ 6 แผง 8 แผง 10 แผงอันนั้นคือระบบเขาใหญ่ไปแล้วนะครับ เราจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นัก อ่ะ pattern ก็จะประมาณนี้ มีแผง มี charger ตัวธรรมดาตัวหนึ่งมีแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นระบบ 24 โวลต์ แต่ charger ของเราเนี่ยเราเลือกมาเป็น charger 60 แอมป์ charger 60 แอมป์ถ้ามันใช้ 24 โวลต์ได้ มันก็ต้องใช้ 12 โวลต์ได้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเราใช้ระบบ 48 โวลต์ charger เราก็ต้องรองรับ 12 24 48 อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ต่อมาอีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้ดูเป็น charger และกันพอดีผมมาหารูปกราฟิกที่เป็น charger ที่ MPPT ไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะ ก็ ถือว่าเข้าใจกันแล้วกัน charger อีกแบบหนึ่งคือ charger ที่สามารถคุมกระแสได้ ส่วนใหญ่มักจะเป็น MPPT ที่มีราคา สัก 3,000 up นะ ถ้ายังถูกเลยนะก็คือ 3,000 กว่า 3,000 กลางๆ ถึง 3,000 ปลายๆนะครับ 4,000 อันนี้คือ charger MPPT ที่สามารถคุมกระแสไฟได้ ก็ระบบเหมือนเดิม 12 24 โวลต์นะครับ ขนาด 60 แอมป์เท่ากัน ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ดูว่า อันไหนที่ผมแนะนำ อันไหนที่ผมไม่แนะนำนะครับ ผมใช้คำว่าแนะนำนะ ใช่แน่นอนครับ charger ที่คุมกระแสไม่ได้ผมไม่แนะนำ เพราะว่าอะไรครับ เราดูขนาดแผงนะ แผงมันเยอะเนาะ ถามมันต่อได้ไหมมันก็ต่อได้อยู่แล้วนะครับ charger แบบนี้เนี่ย 60 แอมป์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็น PWL หรือ PWM หรือจะเป็น MPPT นะครับ มันก็จะรับแรงดันแผงได้ไม่เกิน 150 โวลต์ เราต่ออนุกรม 2 แผง แล้วก็มาขนานกัน มันก็ได้แหละ ถูกไหม ไม่เกิน แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้แบบนี้ นะครับ สิ่งที่ผมแนะนำคือ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวแบบคุมกระแสได้นั่นเองถ้าเราเป็น pattern แบบนี้นะ เราจำเป็นต้องใช้แบบนี้ ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันนิดนึงว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันถึงไม่เหมาะสมนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเราใช้ charger แบบคุมกระแสไม่ได้นะครับ เราลองดูพลังงานโดยรวมก่อนนะ อันดับแรกนะครับ พลังงานโดยรวมจากแผง4แผงเข้ามา 2,200 วัตต์ ใช่ไหม charger ปล่อยได้ 60 แอมป์เต็มๆ ก็คือ 1,740 วัตต์ ที่ระบบ 24 โวลต์นะ 24 โวลต์ แต่เวลาเราชาร์จเต็มเนี่ย แต่ผมยกเป็นฟอสเฟตนะ ชาร์จเต็มก็คือ 29 โวลต์ 29 โวลต์ 60 แอมป์ charger ต้องปล่อยเต็มเลย แล้ววิ่งไปเข้าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เท่าไหร่ครับ100แอมป์ แต่เราชาร์จเท่าไหร่เราชาร์จ60แอมป์ แต่จริงๆแบตเตอรี่ฟอสเฟตมันชาร์จได้สูงสุดคือเท่าไหร่ครับ 50% ก็คือต้อง50แอมป์อันนี้เกินมาอีกเห็นไหม เพราะว่าอะไรครับ charger มันคุมกระแสไม่ได้ไง แล้วแผงผลิตมาเกินยังไงไฟแผงมันต้องวิ่ง ไปเต็มๆอยู่แล้ววิ่งเข้า charger charger ดันออกไปเต็มแน่นอน นะเพราะแผงผลิตได้เยอะไง ปัญหาที่เจอคืออะไรครับความร้อนที่เกิดขึ้นเห็นไหม charger 60แอมป์โอ้โหแล้วโอ้โหรีดพลังงานไป60แอมป์เหมือนกัน มันก็หนักเห็นไหมเนี่ยโอ้โหหนักเหนื่อยเห็นไหมหนักเหนื่อยร้อน แล้วก็เอาไปชาร์จแบตเตอรี่เกินค่าสูงสุดที่แบตเตอรี่จะรับได้อีก แบตเตอรี่ก็เป็นยังไงครับมันก็ร้อนเพราะเคมีด้านในมันเครียด อายุมันก็สั้นลงเห็นไหมผมเลยมาแนะนำว่าถ้าใช้ charger แบบคุมกระแสไม่ได้อย่าทำแบบนี้นะ ไม่เหมาะสมเนี่ยทำให้แบตเตอรี่อายุสั้นแล้วก็เสียได้ไวมากนะครับต้องระวังด้วย ใครที่ใช้อยู่ก็ไปปรับเปลี่ยนนะ ส่วนเราใช้ charger ที่คุมกระแสได้นั่นเองไฟแผงมาเท่าไหร่ครับ 2,200 วัตต์เราไม่ได้สนใจเข้ามามากมาน้อยก็แล้วแต่มันนะ เพราะ charger เราคุมกระแสได้ใช่ไหมมัน0ถึง60 แอมป์มันคุมได้เห็นไหม แต่เราปรับไว้เท่าไหร่ครับ 50% มันก็ดึงพลังงานจากแผงมาแค่ 1,450 วัตต์แล้วก็ดันมาชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใช้ได้ไหมแบตเตอรี่ใช้ได้นะใช้ได้นะ 50% มันก็จะมีความร้อนแต่อาจจะไม่ร้อนเท่าตัวเมื่อกี้นี้นะครับก็อาจจะร้อนน้อยกว่านิดนึง แต่อายุสั้นลงไหมอายุก็ยังสั้นลงอยู่นะ เพราะว่าเราไปชาร์จถึงค่าสูงสุดที่มันรับได้นั่นเองนะครับ นี่เราลองไปดูอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราอยากจะใช้แบตตัวนี้ เราอยากจะใช้ charger ธรรมดาเราไม่อยากใช้ MPPT เนาะเราไม่อยากปรับเปลี่ยนเยอะอะไรเงี้ยเนาะเราลองมาดูวิธีนะครับเราจะทำยังไงกับมันดี ถ้าเราใช้ charger แบบที่คุมกระแสไม่ได้เราต้องไปคุมที่ พลังงานต้นกำลังนั่นก็คือแผงโซลาร์เซลล์ ถึงแม้เราจะติด charger 60 แอมป์ก็ตาม แต่แผงเรามาได้แค่นี้ มันดันมาชาร์จแบต มันก็ได้แค่นี้ แล้วแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมฟอสเฟตหรือจะเป็น NMC นะครับผมแนะนำค่าที่เหมาะสมที่สุดในการชาร์จแบตเตอรี่คือ 20% เท่านั้น นะ 20% อารมณ์อร่วยให้ไม่เกิน 30% แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆ 20% เท่านั้นเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ยกเว้นเรามีเหตุจำเป็นจริงๆที่เราต้องรีบแบบรีบชาร์จอย่างเงี้ยอาจจะไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแล้วต้องใช้เครื่องปั่นไฟถ้าเราปั่นนานมันก็ไม่ได้ใช่ไหมกินน้ำมันเราเยอะโอเคตอนนั้นเราอาจจะปรับขึ้นเป็น 50% ก็คือชาร์จไปเลย 50% ปื๊ดยาวไป ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ดับเครื่องปั่นไฟ เป็นอย่างนั้นนานๆครั้งได้ไม่ว่ากัน แต่ไม่ควร 50% ทุกวัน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 ไม่ได้ แนะนำนะครับ 20% ใครที่ใช้กระแสชาร์จแบตเตอรี่เยอะอยู่นะ ไปคำนวณแล้วก็ปรับลงซะให้มันเหลือแค่ 20% แบตท่านก็เต็มอยู่ดีนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมง เต็มที่เลยนะ ถ้าชาร์จ 20% ไม่ว่าคุณจะใช้แบต 400 แอมป์ 500 แอมป์ 1000 แอมป์ 2,000 แอมป์ แล้วแต่ ถ้าท่านตั้งชาร์จ 20% แบตท่านจะเต็มภายใน 3.5 ชั่วโมง ไม่เกินนี้หรอก ประมาณนี้นะ แต่แผงท่านต้องเยอะกว่านะ ไม่ใช่แผงน้อยกว่าแล้วเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหม ผมสังเกตผมให้ดูไว้คือเป็นแผง 650 วัตต์แผงเดียว แต่พอเอามาเข้า charger ทำไมมันผันออกได้แค่ 580 วัตต์ แน่นอนแผงโซลาร์เซลล์มันไม่มีทางได้เปอร์เซ็นต์ 100% มันก็มีทางแต่มันยากมากนะครับ มันยากมาก ส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำให้คิดที่ 80% พอนะครับคิด 80% หักลบมาแล้วก็จะเหลือ 580 วัตต์ charger ก็ดันออก 20 แอมป์ charger ทำงานสบายไหม charger รองรับได้ 60 สูงสุด เราใช้แค่ 20 charger เย็น ทำงานสบายชิวๆเห็นไหมไอ้ตัวนี้จะพังไหม มันก็ไม่พัง แบตเตอรี่เย็นไหม เย็น กระแสชาร์จน้อยๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อายุแบตเตอรี่ก็เพิ่มมากขึ้น เห็นไหม ถ้าใครใช้ charger แบบคุมไม่ได้นะ ท่านต้องไปควบคุมพลังงานต้นกำลังนะครับ ต่อมา เป็น charger ที่แบบ คุมกระแสได้ คุมกระแสได้ ข้อได้เปรียบคืออะไรครับ เห็นไหม ข้อได้เปรียบของมันคือมันใส่แผงได้เยอะนั่นเอง ใส่แผงได้เยอะก็ตาม แต่เราก็ดันออกแค่ 20 แอมป์ก็พอ ก็คือ 20% นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ก็เหมือนเดิมเย็น charger ก็เย็น ทำงานสบายชิวๆ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ไม่เสื่อม อายุยืน อายุยาวนะครับ ถามว่าการใส่แผงเยอะดีไหม มันดีตอนที่แสงแดดอ่อน อย่างเช่นตอนเช้านะครับ ตอนช่วงกำลังจะเย็นบ่ายสามเป็นต้นไปอย่างเงี้ย แผงเยอะพลังงานมันก็ยังได้เยอะไง ช่วงมีเมฆเยอะ ฝนยังไม่ตกนะ แต่มีเมฆเยอะ กับช่วงที่ฝนใกล้จะตก มีเมฆ บางครั้งนะ บางครั้งฝนตกเนี่ย แต่มันก็ยังพอผลิตไฟได้อยู่นะมีนะครับ บ้านผมก็ผลิตได้นะ บางทีฝนตกเนี่ย คือมันไม่ได้มืดมากเนาะ แต่ฝนตกมันก็ผลิตไฟได้อยู่ การที่มีแผงเยอะๆนะครับ มันก็จะมีข้อได้เปรียบ คือมันยังผลิตไฟได้ ให้เราใช้ได้เยอะอยู่นั่นเองนะ ประมาณนั้นนะ ก็เรื่องชาร์จนะครับ ผมฝากไว้ประมาณเท่านี้แหละนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึง ทีนี้นะครับรอบการใช้งานเราจะมาทิ้งท้ายเรื่องของรอบการใช้งานได้ฟังกันนะรอบการใช้งานเนี่ย ที่เขาบอกว่า 6,000 ถึง 10,000 รอบ 3,000 ถึง 6,000 รอบเนี่ย ตอนเขาทดลองเนี่ยเขาทดลองในห้องที่มีอุณหภูมิไม่สูงกว่า 25 องศา นั่นหมายความว่าอะไรครับเรามาวางในที่ นอกบ้าน ในห้องที่ระบายอากาศไม่ได้ดีนักอุณหภูมิแบตเตอรี่มันจะต้องมี30กว่า40แน่นอน30กว่า40แน่นอน ขนาดผมวางไว้ในห้องแอร์นะครับอุณหภูมิ24องศา บางครั้งเราใช้งานเนี่ยนะครับที่ขั้วแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราดึงกระแสเยอะเนาะความร้อนที่ขั้วแบตเตอรี่มันก็จะเพิ่มมากขึ้นมันก็อาจจะเป็น35 36เต็มที่ประมาณนี้นะครับอันนี้ขนาดผมวางในห้องแอร์24องศานะ แต่ถ้าบ้านคนไหนที่ไม่ได้วางในห้องแอร์ด้วยแล้วก็ระบายอากาศไม่ดีด้วยแล้วท่านดึงกระแสออกจากแบตมาใช้มากๆท่านอย่าคิดเลยครับว่ารอบการใช้งานท่านจะเป็น 3,000 ถึง 6,000 รอบการใช้งานท่านจะเป็น 6,000 ถึง 10,000 ไม่มีทาง เพราะว่าอุณหภูมิรอบข้างมันสูงอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่า ทำไม แบตเตอรี่ลิเธียม ยังไม่ถูกเอาไปใช้แทนแบตเตอรี่รถยนต์ในห้องเครื่องยนต์นะครับเพราะมันมีเรื่องของอุณหภูมิอยู่ด้วย ใช้ได้กับใช้ดีมันไม่เหมือนกันนะลักษณะมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะ เราก็คงต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้นะก็จะเห็นได้ว่าผมแนะนำไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของแบตเตอรี่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการใช้แบตเตอรี่อันนี้การใช้แบตเตอรี่เนี่ยสำคัญกว่าการชาร์จอีกเพราะว่าการชาร์จบางคนก็ ยังไม่ได้มีปัญหามากนักแต่มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานนี่แหละไอ้การใช้งานนี่แหละเป็นปัญหาที่ทำให้แบตเสื่อมได้เร็วที่สุดนะครับถ้าเป็นปัญหาที่ทำให้แบตเสื่อมได้มากที่สุดคือเรื่องของการใช้ เพราะว่าผู้ใช้เนี่ยไม่ได้มีความเข้าใจแบตเตอรี่นะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับก่อนจบ คลิปกันไปนะครับก่อนจากกันไปก็อยากจะให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube เซียนโซล่าเซลล์กันนิดนึงนะครับใครสนใจสินค้าอื่นๆหรือมีคำถามอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่ทางเพจเซียนโซล่าเซลล์นะครับก็จะมีแอดมินเขาจะมาคอยตอบให้อยากจะได้วงจรอะไรอยากจะให้ทำอันนี้ให้หน่อยให้อาจารย์ทำ วิดีโอตัวนี้ให้หน่อยผมอยากจะรู้ตรงนี้เพราะบ้านผมมีปัญหาก็ลองคอมเมนต์ในใต้วิดีโอนี้ก็ได้หรือแจ้งไปทาง เพจเซียนโซล่าเซลล์ก็ได้เดี๋ยวแอดมินเขาก็จะมาบอกผมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมก็จะนั่งทำให้เนาะหรือไม่ก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะอ่านดูนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันเสมอมานะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอ คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่สละเวลาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ